ถ้าใครขอสัญชาติสวีเดนได้แล้วนะวีซ่าถาวรที่ต้องต่อทุกๆ 5 ปีสำหรับคนไทยนะก็ถูกตัดไปเลยเป็นอัตโนมัติ เราก็ได้สัญชาติและถือพาสปอร์ตสวีเดนไปเลยค่ะ ถ้าคิดว่าโยพูดเยอะและพูดนานไปก็ให้เลื่อนไปในส่วนที่ตัวเองต้องการที่จะฟัง ทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจอะไรง่ายๆ เหมือนกันหมด บางคนต้องปูพื้นฐานให้ตั้งแต่แรกเขาถึงเข้าใจ บางคนไม่ต้องปูอะไรให้เลย พูดมาเลยเข้าใจ อันนี้ให้เห็นใจคนอื่นด้วยนะคะ คลิปนี้นะจะเป็นในเรื่องของการขอสัญชาติสวีเดน แต่ว่าไม่ได้พาขอ แค่จะพาแนะนำนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปตรวจสอบสถานภาพด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปถามใครทั้งนั้นว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะได้สัญชาติหรือยัง ฉันอยู่มานานนู่นนี่นั่นถาม100 คนเขาก็แนะนำคุณไม่เหมือนกันสักคน วันนี้โยก็เลยเอาข้อมูลดีๆนะจากในเว็บ Immigration Sweden นะมาให้เพื่อนๆนะได้ไปตรวจสอบสถานะของตัวเองได้เลยว่า เฮ้ย ฉันสามารถขอสัญชาติได้หรือยังนะคะ ก่อนที่จะไปขอโยขออธิบายก่อนว่า คนที่สามารถขอสัญชาติสวีเดนได้นั้นต้องถือวีซ่าถาวรแล้วนะคะ การขอสัญชาติก็ถ้าขอได้ก็ขอเถอะ เพราะว่าในอนาคตข้างหน้านะบางบริษัทเขารับแค่คนมีสัญชาติสวีเดนสมมุติเนาะเราไต่เต้าชีวิตไปเรื่อยๆแล้วอยากไปอยู่ในองค์กรของสวีเดนทำงานดีๆอะไรแบบนี้แล้วเขาจะรับแค่คนที่มีสัญชาติสวีเดน ถ้าเราตอนนี้เรามีโอกาสขอได้ให้เราขอไว้เลยนะ ต่อไปนี้เราไปดูลิงก์ของ Immigration ในการตรวจสอบสถานะด้วยตัวเองว่าเราสามารถขอสัญชาติสวีเดนได้หรือยัง ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วคุณก็สามารถไปกรอกข้อมูลของตัวเองได้เลย เดี๋ยววันนี้โยจะกรอกในส่วนข้อมูลที่เป็นตัวอย่างละกัน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าหากหาลิงก์ใต้คลิปไม่เจอก็เข้าไปที่ Google ก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปที่หน้าแรกของ Immigration Sweden Ansök om svenska medborgarskap นะคะ ภาษาสวีเดนโยไม่ค่อยแข็งแรงก็ขออภัยด้วย เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ Testa om du kan bli svenska medborgare เหมือนกับว่าเทสดูซิว่าสามารถขอได้ไหมนะ เราก็มาตอบคำถามตรงข้างล่างนี้ ข้อแรกเลยเขาถามว่าอายุเท่าไหร่ ก็ตอบไปนะ มากกว่า 21 ปีแล้ว แล้วก็วันนี้มีสัญชาติอะไร นะโยก็กำลังจะหาว่าเป็นคนไทยนะคะ เราก็มาเลื่อนตรงนี้เราก็หาเลย ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดนึง นะ ตรงนี้เป๊ะสุดไม่ต้องไปถามใครค่ะ เราจะได้ข้อมูลตรงๆ แล้วดูซิว่าข้อมูลของเราที่เราตอบเขาอะ เขาจะประมวลผลออกมาว่าเราสามารถที่จะขอสัญชาติได้ไหม เมื่อเราได้ประเทศเราแล้วเราก็มาตอบข้อต่อไปค่ะ คุณถือ permanent visa อยู่ไหม คือวีซ่าถาวรอยู่ใช่ไหม โยก็ตอบว่าใช่ แล้วอยู่ที่สวีเดนน่ะ เท่าไหร่นานเท่าไหร่แล้ว 3-4 ปีต่อไปค่ะ ตามความจริงของเราเนาะ อันนี้แค่ตัวอย่าง ได้แต่งงานหรือมีแซมบูเป็นคน สวีเดนไหมโยก็ตอบว่าใช่ แล้วตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมาอยู่ด้วยกันไหมโยก็ตอบว่าใช่ คน partner ที่เป็นสมาชิกของสวีเดนน่ะ คือเขาเป็นตั้งแต่เกิดใช่ไหมโยก็ตอบว่าใช่ นะ แล้วก็ โยมี identity มีบัตรประชาชนจากประเทศ ไทยมาใช่ไหมประเทศต้นกำเนิดโยก็ตอบว่าใช่ ข้อต่อมาเขาก็จะถามประมาณว่าเคยมีคดีความหรือติดคุกอะไรไหมก็บอกว่าไม่ไม่ นะคะ หรือว่าเคยมีแบบว่าพวกคดีอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้โยก็ตอบว่าไม่ มาตอนจบตรงนี้ค่ะ เขาก็ประมวลผลให้เราว่า เราสามารถที่จะขอ สัญชาติสวีเดนได้เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมเดี๋ยวโยวงให้ นะคะ ตรงนี้แหละคือการประมวลผลถ้าเราไม่ได้ เขาก็จะบอกว่าเรายังไม่มีคุณสมบัติที่เพียงพอนะคะ ถ้าเราได้แล้วเขาก็จะขึ้นตรงนี้มา หากว่าเราได้สัญชาติสวีเดนแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องสละสัญชาติไทยออก เราสามารถถือได้2สัญชาติ แล้วแต่เราเลือกได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู อย่าลืมสินค้าไทยในสวีเดน ในเพจในช่องนี้ของโยด้วยนะคะ ฝากสินค้าเซ็ตขัดฟันขาว สูตรสมุนไพรและสูตรชาโค สินค้าอื่นๆอีก ขอบคุณมากค่ะ